สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันกับแมวเหมียวชีวิตในเบลเยียมอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปเที่ยวพู้นล่ะทางถนนจ้าพี่น้องค่ะ สิพาปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอากาศอึมครึมจ้าพี่น้อง ฝนฟ้าตกตลอดเวลานะ เพราะว่าช่วงนี้เบลเยียมฝนตกมาติดต่อกันเป็นเดือนๆ แล้วจ้า น้ำท่วมเบลเยียมจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันทำงานที่ต้องตากฝนปั่นจักรยานเหมือนเดิมจ้ะ อันนี้ก็กำลังแต่งตัวจับกระโปรงกระเป๋า ปิดฟงปิดไฟ โชคดีบ่ได้ไปส่งอลิซาจ้ะ อลิซาหยุดอาทิตย์หนึ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้แมวเหมียวก็ทำการปิดฟงปิดไฟให้เรียบร้อยจ้ะ เอาปิดไฟผิดจ้ะ อ่ะ สิพาปั่นจักรยานแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เวลาตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงครึ่งจ้ะพี่น้อง ก็มืดจ้ะพี่น้อง ยามสิไปเฮ็ดงานก็มืด ยามกลับมาจากที่ทำงานก็มืดจ้ะพี่น้อง เวลาสิโทรหาทางบ้านก็ โอ้ย ต้องเป็นวันหยุดอีหลีจ้ะ จั่งสิได้โทร ถ้าตื่นมาสิโทรทางบ้านก็ต้องออกไปทำงาน ต้องออกไปส่งลูก มันก็สิยุ่งๆ ยากๆ จักหน่อย ทั่วเลิกงานมาทางเมืองไทยเพิ่นก็นอนละจ้ะพี่น้อง ก็เลยต้องโทรแต่วันหยุด มื้อนี้ก็เป็นวันทำงาน หลายคนก็ออกไปทำงานจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ถนนมื้อนี้ก็สิโล่งๆ จักหน่อย การปั่นจักรยานของแมวเหมียวนี่ถือว่าสำบายสำหรับแมวเหมียวเด้ บางคนเพิ่นบอกว่ามาเป็นตาเหลือโตน มาเป็นตาลำบากแท้อีหล่าว่าซั่น แมวเหมียวบอกเลยว่าลำบากอยู่จ้ะ ลำบากเป็นช่วงๆ ช่วงใดฝนตกแฮงหรือช่วงใดหิมะลง อันนี้ลำบากอยู่จ้ะ แต่สำหรับแมวเหมียววันปกติวันไหนๆ ก็เหมือนเดิมค่ะ บ่คิดว่าลำบากค่ะ เพราะว่าถือว่าต้องออกกำลังกายไปในโตจ้ะพี่น้องค่ะ แล้วก็คนอยู่นี่เขาใช้จักรยานเป็นกิจจลักษณะนะคะ บ่ต่างกับรถยนต์เลยจ้ะ เพราะว่าหาที่จอดก็ง่าย บ่ได้เสียค่าที่จอด แล้วก็รวดเร็วสะดวกสบายจ้ะพี่น้อง แถมเวลาเราปั่นจักรยานไปทำงาน เราก็ได้เงินค่าปั่นจักรยานไปทำงานจ้ะพี่น้องค่ะ เพื่อลดโลกร้อนพู้นแหล้ว รณรงค์จ้ะพี่น้อง ก็ได้เงินพร้อม ได้กำลังกายพร้อม ได้แข็งแรงพร้อมนี่ล่ะจ้ะ ถนนจักรยานก็ค่อนข้างสิใหญ่ เกือบเท่าๆ กับถนนรถยนต์เลยจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานก่อนเด้อจ้า